สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึง ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรากับเกมสุดท้ายนะครับในรอบที่สองที่เราจะพบกับสิงคโปร์วันที่สิบเอ็ด แล้วผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอุดมคติด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเรา นะครับยืนอยู่ตรงไหน แล้วจะก้าวหน้าไปในลักษณะอย่างไรที่ควรจะเป็นนะครับที่เรา เดินทางมาขนาดนี้แล้วเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับที่เราควรจะมาพูดคุยกัน ให้เป็นที่กระจ่างนะครับโดยทั่วไป นะครับเพราะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมสังเกตดูนะ สมมติว่า เพื่อนนะครับ เป็นคนที่มีความคิดดี มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่อยู่กับร่องกับรอยเนี่ย ร้อยคนอ่ะผมให้ร้อยคน คิดเหมือนกัน แต่ด้วยวัยวุฒิด้วยความรู้สึกของเราเนี่ย เราคิดแต่เราเงียบครับ เราเฉยๆไป ร้อยคนเนี่ยเอาไปเอามาความคิดมันก็เงียบอยู่กับตัวเอง นะครับแล้วในขณะในขณะที่ มีบางกลุ่ม ประมาณสามคนห้าคนสิบคนเนี่ย ที่คิดออกนอก นอกเส้นทางนะคิดแปลกๆคิดในสิ่งที่มันไม่บริสุทธิ์หรือมันทำให้ อ่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดความเสียหายขึ้นมานะครับคือคิดไม่ถูกอะ สรุปง่ายๆเลย แต่เขา พูด นะครับเขาสร้างกระแสเขาทำทุกอย่างเลย นะครับเพื่ออะไรบางอย่างผมก็ไม่รู้อะ แต่มันแปลกนะประเทศไทยเราตอนนี้ซึ่งมันกำลังบ้านเมืองเราเนี่ย ปรากฏว่าคนคนประมาณน้อยนิดดังกล่าวนะไม่กี่คนนะสามารถทำให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนคนเชื่อได้ ท่านเห็นความเสียหายไหมครับ ดังนั้นผมอยากจะกราบเรียนดังนี้นะครับว่า ถูกต้องครับ เราควรจะนำเสนอเพื่อที่จะให้สังคมได้มีโอกาสคิด เปิดนะฮะเปิดเปิดช่องให้ให้ทุกคนที่ฟังรายการเนี่ยได้คิด อันอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่การเปิดช่องให้คิดโดยไม่แสดงทัศนะนะครับหรืออุดมคติเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันมันเป็นช่องว่างที่มันมันเกิดเรื่องแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นแล้วนะ การที่เราสื่อสารออกมาเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ตรงเป็นสิ่งที่ถูกเนี่ย ผมคิดว่าควรจะมีเยอะด้วยซ้ำไปนะครับ ในขณะที่ตอนนี้เนี่ย ผมไม่ได้ว่าใครนะครับแต่บรรยากาศโดยทั่วไป อาจจะไม่คลิปไม่ไม่คลิปฟุตบอลก็ได้นะฮะในโลกโซเชียลเราเนี่ย มันจะมีเรื่องราวที่ไม่เป็นสาระเรื่องราวที่บิดเบือนเรื่องราวที่ทำให้สังคมปั่นป่วนอยู่เยอะ แล้วเขาก็ใช้กลยุทธ์ทุกอย่างเพื่อจะได้ยอดวิว เพื่อจะให้คนมาติดตามมีคนมาฟังมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนคน นะครับในขณะที่คนดีๆของเราเนี่ยคนที่คิดตรงคนที่คิดถูก คนที่เป็นอ่าสัมมาสติเนี่ย ประมาณแค่ ร้อยคนสองร้อยคนเนี่ย คือคือเราเงียบกันหมดเลย นะครับ ดังนั้นนะครับบรรยากาศตอนเราของเราตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านะ การให้ข้อมูลที่ถูกต้องและให้ข้อมูลที่ดีจึงเป็นความจำเป็นนะเราต้องช่วยกันนะครับ สิ่งเหล่านี้มันมันมันไม่ใช่การปิดช่องว่างให้คนฟังได้คิดไม่ใช่นะครับ เราเข้าใจผิดแล้วครับ เพราะว่าการปิดช่องว่างไม่ให้คนฟังได้คิดเนี่ย ผู้สื่อเนี่ยจะต้องบิดเบือนนะ บิดเบือนเพื่อจะชักจูงจิตใจนะครับพูดในสิ่งที่มันเป็นเรื่องบิดเบือน เพื่อจะชักจูงจิตใจไม่เปิดโอกาสให้กับคนฟังได้คิด อันนั้นน่ะ อันนั้นถึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเราถ่ายทอดไปด้วยความจริงด้วยความบริสุทธิ์ใจและด้วยแนวทางที่ถูกต้องแล้ว นะครับผมคิดว่ามันมันจะไปส่งเสริมความคิดของผู้ฟังเนี่ยให้สามารถต่อยอดให้ดีขึ้นไปอีกได้ และทำให้ผู้ที่ยังไม่ไม่เคยได้ฟังอะไรบางอย่างที่ดีๆเนี่ย ให้มีพื้นที่ในการฟังเรื่องแบบนี้มากขึ้นยิ่งขึ้น ในสื่อสารมวลชนประเภทอินเทอร์เน็ต นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คือคือผมอาจจะมองต่างมุมและผมยืนยันจะทำแบบนี้เหรอครับ เพราะว่าผมผมผม recheck ที่ผมพูดมาตลอดว่าผมพูดอะไรที่เป็นพิษภัยไหมหรือว่าผมพูดไปในเชิงสร้างสรรค์เชิงบวกเพื่อจะกระตุ้นความรู้สึก นะครับทำให้มันเกิดเทรนด์เกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งมันมันไปตามร่องตามรอยของมันนะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ อ่าสิ่งต่างๆที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะเดินก้าวหน้า และทำให้เราเนี่ย คือพูดง่ายๆมันสร้างนวัตกรรมได้อะ โทมัสอัลวาเอดิสันเนี่ย กว่าเขาจะทดลองรู้นะครับว่าคาร์บอนมันสามารถติดไฟได้เป็นหลอดไฟเนี่ย เขาใช้การทดลองมาหลายพันครั้งครับเอางี้ดีกว่า กว่าเขาจะสำเร็จได้ ทีนี้นะในเมื่อในเมื่อเราเราเรารู้อะไรบางอย่างที่มันเป็นเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้วเนี่ยเราควรจะสื่อสารออกมาเยอะๆครับ นี่แหละครับเป็นเป็นเหตุผลที่ที่ผมบอกว่ามันต้องต้องมีเรื่องทัศนคติด้วยในสังคมนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่มีข้อแย้งนะฮะผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรครับ ถ้าไม่ชอบนะครับ ท่านก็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 ไปฟังช่องที่หรือว่ารายการที่เขาเปิด เขาเขา ไม่ได้แสดงทัศนคติคือเขามาเสนอนำเสนอข่าวสารแล้วท่านก็พิจารณาเอง อันนั้นอันนั้นก็ได้ครับ แต่ในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมเชื่อนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องพื้นฐานที่เป็นเรื่องศีลธรรมนะครับเรื่องถูกต้องธรรมดาหรอกครับ ผมมีอะไรที่ซับซ้อนและลึกกว่านั้นด้วย เพราะว่าถ้าผมไม่พูดถึงระดับนี้เนี่ย ถ้าผมไม่พูดถึงระดับนี้เนี่ยเราจะพูดเรื่องที่ยากขึ้นกว่านี้ไม่ได้เลย นี่คือที่จริงแล้วไอ้สิ่งที่ผมพูดตอนนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานนะฝรั่งเขาก็พูดกันภาษานี้แหละครับ นะครับในในสากลเนี่ย ญี่ปุ่นเขาก็สื่อสารกันแบบนี้แหละ นะฮะในเกาหลีเขาก็สื่อสารกันแบบนี้ กระทั่งรายการทอล์กโชว์นะที่สหรัฐอเมริกาเขาก็สื่อสารอยู่ประมาณ ประมาณอารมณ์เท่ากับผมนี่แหละในการพูดคุยกับผู้ฟัง ก็มีบ้านเรานี่แหละที่ต้องสื่อสารแบบตลกสื่อสารแบบ ให้ข้อมูลที่มันตื่นเต้น สื่อสารในในข้อมูลที่ ที่มันสนุกสนานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เร้าใจแล้วก็พยายามดึงกระแสหรือว่าดึงดึงความรู้สึกผู้ฟังเนี่ยให้คอยตาม แต่ของผมเนี่ยผมไม่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมพูดเนี่ยจะขัดใจบางคนด้วยซ้ำไป นะครับ แต่ผมคิดว่าการสื่อสารแบบนี้ผมควรจะบรรจุลงไปในในในรายการของผมไปเยอะเพราะว่าการสื่อสารแบบผมนี่มันน้อย เราต้องมาพูดคุยกันแล้วนะครับ ถ้าเราพูดออกจากนอกเรื่องกีฬาไปอีกเนี่ย นะครับผมควรจะไปพูดที่ช่องอื่น แต่ช่องนี้เนี่ยผมผมผมคิดว่ามันจำเป็นมากต่อวงการฟุตบอลไทย เราถ้าเราไม่สื่อสารกันในระดับนี้เนี่ย มันไม่จบครับ เราอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเรากำลังจะก้าวไปสู่ระดับเอเชีย นะครับสื่อมวลชนจีนบอกว่าเห็นเงาทีมชาติญี่ปุ่นนะอยู่ในทีมชาติไทยแล้ว ซึ่งมันเป็นความจริงครับ อันนี้กูรูเขาพูดนะผมอ้างอิงดีกว่าเพราะผมไม่ใช่กูรูฟุตบอล แต่ถ้าเกิดเราดูก้าวย่างของช้างศึกแล้วเนี่ย ถ้าเรารักษาสถานภาพตรงนี้นะ ไม่ให้มันหล่นลงมาได้เนี่ย ทีมฟุตบอลไทยเราเนี่ยจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียภายในปลายปีนี้แหละครับ แต่ก่อนอื่นด่านที่เราจะต้องข้ามไปก็คือด่านที่เราต้องพบกับทีมชาติสิงคโปร์เนี่ย มีหลายท่านเกิดความวิตกกังวลเหมือนกันก็เป็นคอมเมนต์ที่มีเหตุผลครับถูกต้องครับว่า ทีมชาติจีนเนี่ยเคยไปเสมอสิงคโปร์เหมือนกันข้อมูลนี้ถูกต้องครับ เข้าไปเสมอทีมชาติสิงคโปร์ที่บ้าน แต่ในแมตช์นั้นเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมครับ ในช่วงเวลาที่เราไปพบกับทีมชาติเกาหลีนั่นแหละครับ เราไปเสมอเกาหลีเขาก็เสมอสิงคโปร์เหมือนกันนะครับทีมชาติจีนนะ แต่ มันมีแต่นะครับ แมตช์นั้นสิงคโปร์ยังมีความหวังครับ การเสมอทีมชาติจีนได้ทำให้เขามีความหวังขึ้นมาทันทีแล้วเขาแข่งในบ้านครับแค่สองข้อนี่นะฮะที่ผมอยากจะบอกไว้ว่ามันแตกต่างจากที่เขาจะมาเยือนเราที่ราชมังคลา เพราะว่าเขามาครั้งนี้เนี่ยเขาไม่มีความหวังอะไรแล้ว นะครับมันไม่มี passion ที่จะต่อสู้เพื่อจะให้มีโอกาสเข้ารอบเหมือนครั้งที่เจอกับจีนที่เสมอในบ้านเขา มันแตกต่างกันครับ และทีนี้ อาจจะมีฝีเท้านะครับที่สามารถทำได้ ฝีเท้าที่สามารถทำได้แต่มันขาดจิตใจหรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับในกรณีที่สิงคโปร์เคยเสมอกับจีนแล้วเขาอาจจะมาเสมอกับไทยเนี่ย มันมันอยู่ในช่วงเวลาคนละช่วงครับ แรงบันดาลใจใดหรือที่จะทำให้สิงคโปร์ นะครับบุกมาเสมอเราถึงบ้าน ในขณะที่เขาเสมอจีนในวันนั้นเขาเสมอในบ้านนะครับ และเสมอในขณะที่เขามีโอกาสด้วยเพราะมันเป็นการแข่งขันแมตช์ที่สามนะ ยังมีโอกาสนะถ้าสิงคโปร์สามารถเสมอจีนในบ้านแล้วสามารถไปเสมอหรือชนะจีนอีกสักแมตช์หนึ่งอ่ะ สิงคโปร์จะพุ่งขึ้นมาทันทีเลยมีโอกาสเบียดเข้าสิบแปดทีมสุดท้ายได้เหมือนกัน แล้วในช่วงนั้นนะครับอย่าลืมนะครับว่า บันโกอีวานโควิดเพิ่งมาคุมทีมได้เป็นแมตช์แรก การเซตตัวของทีมเขายังไม่ลงตัวอะไรเลยครับ มีหลายเรื่องหลายราวที่ และช่วงนั้นนักเตะทีมชาติจีนเนี่ยไอตัวเป้งๆอ่ะอยู่เต็มทีมนะครับ คิดว่าน่าจะคุมกันยากอยู่ในการที่จะจัดจัดทัพ มันก็จะเป็น feel คล้ายๆกับที่เราแพ้จีนนี่แหละ ก็หมายความว่าจะมีความเร่งร้อนนะครับมากเกินไปทั้งๆฝีเท้าเหนือกว่า ก็เลยพลาดท่าไปเสมอกับสิงคโปร์ไป มันก็มีหลายประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเสมอระหว่างสิงคโปร์กับจีนในบ้านครั้งนั้นนะ ดังนั้นนะครับผมเองก็อยากจะเรียนท่านว่าไม่ไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกครับผมคิดว่ามันคนละอย่างกันนะ คนละความรู้สึกคนละสถานการณ์ คนละมุมเลยครับที่จะมาแข่งกับไทยในที่ราชมังคลาวันที่สิบเอ็ดเนี่ย จึงผมจึงมีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่า สิงคโปร์คงจะมาในสภาพประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันที่เขาเสมอจีนได้ผมคิดว่าสภาพเขาอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วเขาเสมอด้วย แต่ครั้งนี้เขามาเยือนเราครับเขาไม่ได้แข่งในบ้านโอกาสเข้ารอบเขาเป็นศูนย์แล้วครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราควรจะมาประกอบด้วยก่อนที่เราจะกังวลเรื่องอะไรนะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยก่อนจะผมพูดเรื่องอะไรทุกครั้งนะ ผมพิจารณารอบก่อนผมต้องพูดครับ ผมผมไม่ตกหล่นผมไม่ลืมผมไม่ลืมบางมุมแน่นอน เพราะว่าก่อนผมจะพูดอะไรออกไปเนี่ยผมผมมองให้รอบหมดแล้วผมต้องพูดนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนยังสงสัยถามมาผมก็ตอบได้ครับ ว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้น ดังนั้นนะครับการแข่งขันในวันที่สิบเอ็ดเนี่ย ผมคิดว่ารูปแบบที่จะออกมาเนี่ย เราจะทำเกมได้เหนือกว่า และและสิ่งที่ผมคาดหมายก็หมายความว่า โค้ชของทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยเขาชอบทำเกมในลักษณะเกมรุก ซึ่งทีมชาติไทยเราเนี่ย โค้ชอิชิเนี่ยชอบเล่นกับทีมที่เล่นเกมรุกอยู่แล้ว และการรุกนะครับมีเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดเราเขารุกเราเนี่ยก็น่ากลัว ถูกต้องครับ เกมรุกของสิงคโปร์ก็ต้องมีพิษสงแน่นอนแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าแผงรับของเราเนี่ย ผมพูดในคลิปที่ก่อนๆมาหลายมาหลายคลิปแล้วครับว่าเราอยู่ในระดับต้นเอเชียเลยนะเกมรุกเราเนี่ย แม้กระทั่งเกาหลีก็ยังเจาะเรายากนะ ซาอุดิอาระเบียเจาะเราไม่ได้เลยโอมานก็เจาะเราไม่ได้ คีร์กิสถานก็เจาะเราไม่ได้ครับทีมระดับกลางของเอเชียเจาะเราไม่ได้ครับ แต่เหตุที่จีนสามารถเจาะเราได้นะ เราแข่งในบ้านจีนข้อที่สองคือการยิงของนักเตะอุยกูร์คนนั้นน่ะ มันเป็นการยิงในลักษณะที่โอ้โหความกระหาย passion ผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับเขาเป็นนักเตะที่แปลกนะ เหมือนมวยปล้ำเหมือนคือเขาท่ายืนท่าเตะเขาเนี่ยไม่เหมือนใครครับนักเตะอุยกูร์คนเนี้ย ผมดูแลอันตรายอันตรายทุกเม็ดเลยแล้วเขายิงเขายิง volley เขา half volley เข้าอ่ะ มันเป็นจังหวะที่ไม่ใช่ยิงง่ายๆนะครับ จังหวะนั้นเราต้องยอมเขาแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งเราเปลี่ยนตัวนะ เราเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูเรา นะครับปฏิวัติคำไหมอาจจะจัดแผงรับไปเรียบร้อยแล้ว กำลังพร้อมที่จะรับลูกแต่ปรากฏว่าได้มีการเปลี่ยนตัว สลานนท์อนุยินลงมาในจังหวะนั้นน่ะ สลานนท์อนุยินมายืนเฝ้าประตูในฐานะที่แผงรับน่ะ ปฏิวัติคำไหมเป็นคนจัดไว้ แล้วการหยอดเข้ามาแล้วนักเตะของจีนเนี่ย เขาเบียดเราเขาเขาโหม่งในท่าที่ไม่ควรจะโหม่งได้เลยนะถ้าท่านไปดูดีๆคือตัวเขาถลำไปแล้วแต่เขาโหม่ง เขาพยายามเต็มที่เต็มลานเขาอะที่จะสะบัดไปให้นักเตะอุยกูคนเนี้ย แล้วนักเตะอุยกูคนนี้ความกระหายของเขาเนี่ยโอ้โหผมบอกก่อนว่า ผมรู้ว่าม้าศึกมองโกฮะในการในการยิงของเขาอะ คือต้องยอมเขาแล้วล่ะครับ นี่คือเหตุที่เขาได้ประตูเรานะ ซึ่งผมคิดว่าไม่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ และผมคิดว่านักเตะในระดับของทีมสิงคโปร์เนี่ย ถ้าจะมี passion ระดับนี้ผมคิดว่าผมเห็นในทีมชาติมาเลเซียนะ มาเลเซียจะทำแบบนี้ครับเวลาเขาทำประตูเนี่ย เขาเข้าดุดันแบบนี้ในนี่แหละคือเหตุที่เราเป็นไม้เบื่อไม้เมากับมาเลเซียเพราะเวลาเขาทำประตูเนี่ย เขาบุกเราแบบนี้เลยเหมือนคล้ายๆกับเวียดนาม แต่ passion ลักษณะนี้จะไม่มีในทีมชาติสิงคโปร์ครับ ทีมชาติสิงคโปร์เป็นทีมชาติที่เล่นอยู่ในระดับมาตรฐาน จะไม่ใช้ลูกมุทะลุแบบนี้ในในการบุกในการทำประตู ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นนักเตะสิงคโปร์เป็นแบบนี้สักคน ดังนั้นเนี่ยเหตุที่มันเกิดขึ้นแบบเราไม่คาดคิดในทีมที่ไม่ใช่ทีมระดับกลางของเอเชียที่จะทำประตูเราเนี่ย มันจึงไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับในแมตช์ที่เราจะเจอกับสิงคโปร์ นะครับหวังว่าท่านจะฟังที่ผมพูดเข้าใจนะว่าผมพิจารณา รอบกี่ด้านเนี่ยที่ผมกำลัง นั่งพูดให้เพื่อนฟังอ่ะผมไม่ใช่กูรูฟุตบอลครับ แต่ผมเป็นคนที่ละเอียดนิดหน่อยในการมองมองทุกมุมเลยนะครับก่อนที่ผมจะพูดอะไรไป ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าสิงคโปร์ทำประตูเราไม่ได้ครับ นอกจากมันจะเกิดอะไรบางอย่างอะ อาจจะมีลูกจุดโทษ หรืออะไรบางอย่างที่มัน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 ไม่ปกติอะ เขาถึงจะทำประตูได้ครับแต่ถ้าในสถานการณ์เล่นปกติผมคิดว่ายาก ยากที่สิงคโปร์จะบุกมาแล้วก็ทำประตูเราได้ ดังนั้น เพื่อนนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับการบุกของสิงคโปร์เนี่ยก็ก็คลายความกังวลได้เลยครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกครับทีมแผงรับเราดีครับแผงรับเราดี ผมพูดสั้นๆเลย และอีกอย่างหนึ่งการบุกของสิงคโปร์มันทำให้หลังเขาเปิดครับ พอหลังเขาเปิดนี่แหละครับแล้วก็แดนมิดฟิลด์ของสิงคโปร์อยู่ในระดับกลางเนี่ย ผมเชื่อนะครับถ้าพี่เจลงเนี่ยเราสามารถฉีกฉีกแผงหลังเขาได้ ไม่ยากครับ การทำประตูสามเมตรขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ ก็รอดูครับมันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม นะครับ ปัจจัยบางอย่างมันอาจจะเคลื่อนหรือเปลี่ยนไปเนี่ยมันอาจจะเกิดเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดได้มันเป็นไปได้ครับมันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้อยู่ แต่โดยรวมผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดนี่แหละ นี่แหละครับเป็นเป็นเป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยในนาทีนี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยผมจึงจึงค่อนข้างจะมั่นใจว่าทีมเราเนี่ยมีโอกาสจะเข้ารอบสิบแปดทีมสุดท้ายสูงมาก และที่น่าภูมิใจที่สุดนะ ในช่วงนี้ที่เรากำลังทำการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย ทีมชาติจีนนะครับทีมชาติจีนมีการโอนสัญชาตินะครับ เต็มที่เลยอินโดนีเซียเขาก็โอนนะทีมที่มีความหวังที่จะเข้ารอบเนี่ย ในขณะที่นักเตะไทยเราเนี่ยเป็นนักเตะไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้น่าภูมิใจมากนะครับ เราเป็นนักเตะไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งได้รับการจับตามองจากทั่วเอเชียว่าตอนนี้เรายกระดับขึ้นมาเยอะมาก และระดับแบบนี้นะระดับแบบที่อิชิยกเนี่ยมันจะไม่หล่นนะ ถ้าท่านอยากจะรู้ว่า Japan Way เป็นยังไงให้ดูเลยครับผมก็อธิบายไม่ถูกนะว่าถ้ามันมันขึ้นมาระดับมาตรฐานตรงนี้แล้วมันจะไม่หล่นลงมาอีก แต่ถ้าเกิดเราในอดีตถ้าเราเคยเห็นนะเราเคยไปชนะจีนได้ เราเคยไปเราเคยเสมอเกาหลีได้ แต่ ในเวลาสามเดือนห้าเดือนต่อมาเนี่ยทีมชาติไทยเราบางครั้งก็ไปพลาดท่าสิงคโปร์บ้างบางครั้งก็ไปพลาดบ้าง นะครับมันไม่สามารถอยู่เพราะว่าเราอาศัยระบบฮีโร่ระบบนักเตะซูเปอร์สตาร์ไงครับ เราอาศัยช่วงที่แบบว่าเราใช้กำลังภายในอ่ะเหมือนนักเตะอุยกูร์ยิงเราอ่ะ เราใช้อารมณ์นั้นน่ะในการเอาชนะ และเราก็มากล่าวขวัญกันว่านักเตะเราเตะดีทีมเราเจ๋งทีมเราดีในเอเชียทั้งๆที่มันไม่ใช่ครับ แต่สิ่งที่อิชิกำลังทำมาตอนนี้นักเตะเราเล่นเล่นถึงจะเสมอ หรือว่าแพ้บ้างหรือชนะบ้างกับทีมระดับเอเชีย แต่ทีมเราเนี่ยมันหนักแน่นมัน มันเคี่ยวขึ้นเยอะใช้ภาษา ภาษาทั่วไปอ่ะมันเคี่ยวขึ้นเยอะทีมเราอ่ะ เราเล่นละเอียดมากขึ้นเยอะแล้วมันไม่หล่นด้วยนะครับ ระบบนี้ไม่หล่นนะครับ จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานครับถ้าถ้าถ้าเกิดเราป้อนเยาวชนขึ้นมาดีผมก็เป็นห่วงนะ นักเตะในระดับเยาวชนของเราไม่รู้ผลิตขึ้นมาแบบไหนเนี่ย นะครับทางด้านฝ่ายเทคนิคของทีมชาติไทยโดย คุณประโยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ แล้วก็ดรชาญวิทย์เนี่ยผมคิดว่านะ ควรจะเป็นมาตรฐานเดียวกันลงไปหมดเลยนะครับใช้ระบบที่อิชิกำลังจะทำนี่แหละฮะ ต้องต้องทำความเข้าใจกับโค้ชทุกระดับเลยว่า เรามาจับมือร่วมใจกันทั้งชาติดีไหม คือคือเราอยากอย่าไปฝึกสอนเด็กให้ต่างคนต่างทำเลยครับ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย คือต่างคนต่างโชว์แสดงฝีมือผมไม่รู้ว่าโชว์เพื่ออะไร ทำไมเราไม่ทำระบบเดียวกันขึ้นมา ในเมื่อมันพิสูจน์แล้วว่าตอนนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเนี่ยกำลังต้องการแรงหนุนที่จะที่จะติดลมบนนะ ถ้าเกิดเราขยับไประดับเอเชียได้ นะครับ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม เล่นไปอีกทางนึงเลยฮะ มาเล่นสไตล์สเปนสไตล์อิตาลีมาเนี่ย หรือเล่นสไตล์อีกแบบหนึ่งมาเนี่ย มันก็จะร่วงลงมาครับ คือมันไม่ดันไว้แล้วเราก็ต้องมานั่งมามาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ เอาไปแข่งเอเชียไปแข่งคัดบอลโลกในสไตล์สเปนเลยทีเนี้ย ก็ต้องไปวัดดวงกันใหม่กว่าจะได้ passion กว่าจะได้ความหนักแน่น เพราะผมนึกผมคิดนะว่า ไม่มีระบบไหนไม่ดีหรอกครับดีทุกระบบเพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องยอมรับความจริงว่า เราจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในในในทุกรุ่นอยู่ ทุกรุ่น นะครับในทีมชาติไทยเนี่ยต้องส่งขึ้นมาเหมือนสายพานการผลิตให้มันเหมือนกันครับ อะไหล่ตัวเดียวกันสามารถใส่ด้วยกันได้ รถโตโยต้านะครับรถมาสด้าคันนี้ หรือว่ารถฮุนไดคันนี้ มันดีอย่างไรที่เขานิยมซื้อ ลูกค้ารายต่อไปถ้ามันหมดล็อตนี้ไปแล้วล็อตใหม่มาจาก ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด เนี่ยจะต้องมีคุณภาพเท่ากันกับลูกค้าที่เขาต้องการนะ ไม่ใช่ว่าจะมานำเสนอใหม่อ่าโอเคนะโตโยต้าหมดแล้วนะคุณ ในยี่ห้อใหม่นะเราเอายี่ห้อ ฮอนด้ามาเสนอคุณ เราต้องทำการตลาดกันอีกเยอะครับทางแบบนั้นโอ้ไม่จบครับ แล้วเผลอๆเขาไม่นิยมขึ้นมาเราก็ขายไม่ได้อีก ตรงนี้ฮะมันมันเป็นจุดต่อไปนะฮะที่ที่ที่ไทยเราควรจะ คุยกันเลยครับทางด้านเทคนิคเนี่ย ลงไปถึงฟุตบอลเด็กเลยครับ ให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเหมือนญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเขาตำราเดียวนะ เขาตำราเดียวนักเตะนักเรียนนักเตะอนุบาลนักเตะมหาลัยนะครับนักเตะในลีกเขานักเตะทีมชาติเขาตำราเดียวหมดเลย นี่ไงครับในในหลักการ Japan Way ที่บอกว่ามีการผลิตโค้ชกระจายไปทั่วประเทศในในหลักการเดียวกัน เขาปั๊มขึ้นมาเป็นอะไหล่ตัวเดียวกันครับติดติดแบรนด์ทีมชาติญี่ปุ่นนะ เขาผลิตไม่มีวันไม่มีวันหมดครับทีมชาติญี่ปุ่นเขาผลิตขึ้นมารุ่นต่อรุ่น และรุ่นต่อรุ่นมันจะสร้างพลังอะไรรู้ไหมครับมันจะยกระดับจากการแข่งขันที่จะไปบอลโลกเท่านั้นนะกลายเป็นเข้ารอบสุดท้ายบอลโลกได้ นะครับพอหนุนมาเรื่อยๆหนุนมาเรื่อยๆต่อไปเขาจะไปลุ้น ชูถ้วยฟุตบอลโลกแล้วครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ญี่ปุ่นสามารถยืนอยู่ในอันดับหนึ่งของเอเชียได้มาถึงวันนี้ ผมถึงบอกครับว่าระบบ Japan Way มันเป็นระบบดันไม่ให้หล่น มันไม่ใช่ระบบสร้างสรรค์ให้คุณไปนะแต่มันเป็นระบบที่ดันไม่ให้หล่น passion ต่างๆนี่ต่างหากครับ หัวหอกต่างหากครับที่มันจะพุ่งไปด้วยด้วยความเฉียบคมด้วยความมั่นใจของการทำทีมอย่าง อย่างมีประสิทธิภาพอย่างหนักแน่น นะครับ ดังนั้นนะครับตอนนี้นักเตะไทยเราเป็นนักเตะที่เป็นเด็กไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราบดกับทีมเอเชียมาหกเดือนแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจในในระบบนี้ แต่เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งว่าระบบเยาวชนของเราเนี่ย แต่ละโค้ชก็มีปรัชญาต่างกันครับทำทีมขึ้นมานะครับเราผมไม่รู้ว่าเราจะลองถูกลองผิดไปอีกนานไหม ที่จริงเราน่าจะมีมติในการที่จะใช้ระบบใดระบบหนึ่งไปให้ตลอด และปรับปรุงระบบนั้นให้กลายเป็น Thailand Way ถ้าเราจะเสนอความคิดที่บุก นะครับน่ากลัวแบบสเปนหรือบราซิลเนี่ย เราก็สามารถเอามาใช้ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้แต่โดยพื้นฐานฟุตบอลจริงแล้วเนี่ย passion วิธีคิด วิธีการฝึกซ้อม ความละเอียดในการโค้ชในการทำทีม แนวรับที่แข็งแรงแข็งแกร่งของเราเนี่ย ควรจะบรรจุไว้ในระดับเยาวชนทุกทุกระดับครับ ตรงนี้เนี่ยการประสานงานระหว่างฝ่ายเทคนิคกับเฮดโค้ชทีมชาติไทย ควรจะมีอย่างยิ่งเกี่ยวกับเทคนิคด้านฟุตบอลครับ มันจะต่างคนต่างทำไม่ได้เลย ตราบใดที่ยังไม่ไม่ไม่ยอมมาบูรณาการใส่กันเนี่ย ผมคิดว่าหมดช้างศึกชุดนี้เราก็ต้องทำกันใหม่อีก ไม่รู้ ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด จะขึ้นมาแบบไหนผมก็ไม่รู้ครับ ต่างคนต่างตำราเลย อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับ การแข่งขันครั้งนี้ มันจะเป็นจุดชี้วัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จริงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเกินเจ็ดสิบแล้วนะ ผมให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันในการเข้ารอบของเราถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดอย่างนั้นเลยนะในใจผมลึกๆนะ เพียงแต่ว่าผมไม่อยากจะพูดออกมาอย่างชัดเจน นะครับว่าไทยจะเข้ารอบ ผมคิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ย มีความมั่นใจในระดับผมนี่แหละครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยเข้ารอบแล้วแหละ เพียงแต่ว่ามันยังมีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ยังเผื่อความไม่แน่นอนอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังกล่าวไอ้ไอ้ตัวที่เปอร์เซ็นต์ที่มันใหญ่สุดคือเราจะทำประตูได้ครบสามลูกไหม หรือเกาหลีจะยิง ทีมชาติจีนได้ครบสามลูกไหม คือเราจะพ้นสามลูกที่ที่จีนเหนือเราไหมแค่นั้นเอง แต่ส่วนเรื่องจีนจะแพ้ เกาหลีไหม หรือสิงคโปร์จะแพ้เราไหมเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะพลิกล็อกเนี่ยมีน้อยมากอย่างที่ผมพูดมาในรายการ นะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ที่เรากำลังเป็นอยู่ ที่จริงแล้วผมอยากจะพูดให้เยอะกว่านี้นะแต่ผมกลัวคลิปจะยาวเกินไป เอาเนื้อหาสาระแค่นี้แหละครับคลิปนี้ นะครับผมจะค่อยพูดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่จะพูดมันมีเยอะครับ ผมยังมีเยอะที่จะพูดคุยกับท่าน นะครับเราเราจะพูดเป็นภาษานี้ให้มันเยอะครับในในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันเป็นภาษาสากลนะ นะครับที่ผมดูดูรายการต่างประเทศนะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกานะครับประเทศที่พัฒนาแล้วเขาพูดภาษานี้กันเท่านั้นแหละ เพียงแต่ว่าภาษาแบบนี้เนี่ยมันจะอยู่ในรายการประวัติศาสตร์ อยู่ในรายการวิทยาศาสตร์ อยู่ในรายการที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง การบ้านการเมืองหรืออะไรมากกว่าแต่ที่จริงแล้วกีฬาเราเนี่ยถ้าเราจะยกระดับมันจริงเนี่ยผมคิดว่านะ เราต้องพูดกันพูดกันภาษานี้ครับ ส่วนการเสนอข่าวสารผมคิดว่ามีช่องคุณภาพหลายช่องที่เขาเสนอข่าวสารกันอยู่ ผมเองก็ไม่ใช่นักสื่อสารมวลชนประเภทเสนอข่าวอะ ผมขออนุญาตทำรายการแบบนี้ก็แล้วกันครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังคลิปนี้เดี๋ยวเรามีเรื่องคุยกันอีกมากมายครับ